สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมไปเจอวิดีโอต่างประเทศครับเขาพับบูมเมอแรงเป็นรูปสามเหลี่ยมครับเอากระดาษพับเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยครับแต่พอปาไปแล้วมันวิ่งกลับมาเฉยเลยครับ ว้าว
555INFINITY
วันนี้ผมจะมาลองทำดูบ้างครับเรามาดูว่าบูมเมอแรงสามเหลี่ยมนั้นมันใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับมาดูกัน มาครับมาทำพูดทำเพลงนะครับเรามาพับกันเลยดีกว่านะครับซึ่งกระดาษที่เราใช้วันนี้นะครับจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับขนาดเท่าไหร่ก็ได้ครับความเล็กความใหญ่ของตัวบูมเมอแรงสามเหลี่ยมของเราอยู่ที่กระดาษครับอันนี้ผมใช้กระดาษขนาดมาตรฐานที่เขาใช้กันนะครับ15 คูณ 15นะครับแต่เดี๋ยวผมจะพับเป็นขนาดเล็กกว่านี้และใหญ่กว่านี้ให้ดูความแตกต่างนะครับอันนี้มาตรฐานก่อน15 คูณ 15ถ้าใครไม่มีกระดาษสำหรับพับแบบนี้ก็ตัดเอาจาก A4 ได้เลยวัดขนาดแล้วตัดเอานะครับแต่ตัดให้ดีนะถ้าเบี้ยวเดี๋ยวมันไม่สวยนะครับ โอเคถ้าได้กระดาษมาแล้วนะครับอันดับแรกครับพับครึ่งเป็นแนวนอนครับล่างขึ้นบนบนขึ้นล่างซ้ายขวาขวาซ้ายแล้วแต่ถนัดครับพับครึ่งเลยนะครับพับครึ่งแล้วอันนี้กดเบาๆพอแค่เอารอยเฉยๆกดเบาๆไม่ต้องกดแรงนะ กดเบาๆเบาๆแค่พอมีรอยเฉยๆนะครับโอเคจากนั้นก็เปิดออกมา พอเปิดออกมาแล้วนะครับผมต้องการ2อย่างนี้ครับ1คือพับไปที่มุมด้านขวาบนตรงนี้เนี่ยโดยเอาที่มุมด้านล่างเนี่ยมาจรดกับที่เส้นส่วนในด้านนี้ก็ต้องเป็นมุมตรงนี้เข้าใจไหมครับเผื่อไม่เข้าใจ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับมันต้องดูครับนี่ มุมตรงนี้จดที่เส้นนี้นะให้มันตรงกับเส้นเนี่ยเส้นที่เราพับเมื่อกี้นะครับส่วนด้านนู้นก็ต้องเป็นแหลมเลยเหมือนถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นไหมต้องขึ้นมาอีกขึ้นไปอีกให้มันเป็นมุมพอดีพับที่มุมปุ๊บพร้อมกับอันนี้ก็ต้องตรงกับเส้นเราจับได้อย่างนี้เสร็จแล้วก็ลูดลงครับ นี่เห็นไหม ด้านนี้ก็จะได้เป็นมุมสามเหลี่ยมเห็นไหมตรงนี้ก็จะตรงกับเส้นนี้พอดี นะครับทีนี้ครับก็เปิดออกมาให้ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันที่มุมฝั่งนี้นะครับแล้วก็เล็งมุมนู้นกับเอาให้ปลายมุมด้านล่างมาจรดกับเส้น ครึ่งที่เราพับไว้ตอนแรก นี่ นี่ครับเป็นแบบนี้นะ โอเคนะนี่แล้วก็เปิดมาหมดเลยนะครับแล้วหมุนกลับด้านครับปึ๊บนี่ เราจะเห็นเป็นรอยแบบนี้อยู่ ปึ๊บปึ๊บให้เราพับขอบด้านล่างนี้มาจรดกับรอยที่เป็นจุดตัดตรงเนี้ยที่เป็นกากบาทตรงเนี้ยนะครับพับขึ้นไปจรดกับจุดตัดกากบาท แค่ตรงนี้ถึงแค่ตรงนี้นะครับเราดูซ้ายขวาให้มันตรงกันนะครับซ้ายขวาให้มันตรงกับขอบล่าง โอเคแล้วก็รูดได้ปุ๊บปุ๊บนี่ นะครับจากนั้นด้านบนพับลงมา พับลงมาตามรอยนั่นแหละปุ๊บ ปุ๊บ โอเคเสร็จแล้วครับเปิดด้านบนและด้านล่างเปิดออกมาอย่างนี้ด้านบนพับกลับเหมือนเดิมอย่างนี้นะ ต่อไปครับทำเหมือนตอนแรกเป๊ะเลยครับเราเอามุมนี้ครับมาจรดกับเส้นตรงนี้ที่เราพับนะครับโดยที่เราต้องพับตรงนี้เป็นมุมด้วยเหมือนกันเข้าใจไหม นี่จรดกับเส้นมันจะมี2เส้นนะครับเส้นแรกคือเส้นที่เราพับครึ่งตอนแรกกับเมื่อกี้เส้นที่เราเพิ่งพับเนี่ยเอาเส้นหลังนี้นะครับเส้นหลังที่เราเพิ่งพับครึ่งมานี่นะครับนี่เส้นจะเข้มกว่าหน่อยพูดง่ายๆนะเพราะตอนแรกที่ผมบอกไม่ต้องกดแรงอ่ะเพราะตรงนี้ครับมันไม่ได้ใช้เส้นนั้นนะครับ เราก็ดึงให้ตรง นี่มุมนี้ตรงแล้วมุมนี้เป็นมุมไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ครับซึ่งตรงนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆพับมาได้แบบเป๊ะมากๆนะไอ้ตรงมุมของกระดาษตรงเนี้ยมันจะไปหลดกับเส้นจุดตัดตรงนี้พอดี เผื่อด้านนี้มองไม่เห็นเดี๋ยวด้านหนึ่งอ่ะด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนี่มันจะมีจุดตัดตรงนี้อยู่ครับถ้าพับมาเป๊ะนะมันจะจรดกันพอดีเป๊ะเลย จรดกับจุดตัดตรงนี้ นะจรดกับจุดตัดปุ๊บมันจะเป็นตรงนี้พอดีเลยนะ ปึ๊บพับมา พอดูนี้ครับอย่าเพิ่งเปิดกลับไปครับอยู่รูปอย่างนี้ก่อนนะครับให้เราหมุนลงมาอย่างนี้เป็นสามเหลี่ยมตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วดูนะครับเอามุมด้านล่างนี้ไปชนกับเส้นนี้ครับ ตรงนี้จะแตกต่างกันนะครับตอนแรกเราพับเป็นตรงนี้ครับอันนี้ครับเอามุมนี้ไปชนกับตรงนี้ตรงนี้นี่มันจะมีรอยอยู่พอดีเลยเป็นรอยแบบให้เข้ามุมตรงนี้เลยครับนึกออกไหมมองเห็นไหมตรงนี้นะครับนี่เห็นนะมันเป็นรอยแบบสามเหลี่ยมเหมือนอย่างนี้พอดีเลยให้เราปลายเนี่ยไปเข้ามุมตรงนั้นเลยนะครับนี่เข้ามุมตรงนี้เลยปึ๊บตามรูปเขาเลยครับเหลือตรงนี้แล้วก็กดกดกดมาตามทางตามรูปเขา ปรับ นี่มันจะเป็นรูปประมาณนี้จะเริ่มงงๆแล้วมันจะไม่ค่อยเป็นสามเหลี่ยมแล้วตรงนี้ต้องดูดีๆครับไปดีๆทีละขั้นตอนนะครับพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บให้เราพลิกลงมาด้านล่างครับนี่สามเหลี่ยมด้านล่างนี้นี่ครับพับขึ้นมาเก็บให้มันเป็นเส้นตรงตรงนี้นะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวนะครับพลิกมาต่อด้านนี้พับขึ้นไปครับเอาปลายตรงนี้ไปจรดกับสามเหลี่ยมมุมตรงนี้นะครับ ปึ๊บจรดมุม ปรับอย่างนี้นะ แล้วก็พับตามอีกไปอีกรอยหนึ่งปึ๊บปึ้งนี่ นี่งงไหมตรงนี้ถ้าไม่ทันก็กดหยุดถอยไปช้าๆใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าใครทันแล้วไปต่อครับนี่หมุนมาด้านนี้สามเหลี่ยมนี้พับเข้าไปปึ๊บ นี่แค่นี้เองง่ายๆนะครับนี่เรียบร้อยครึ่งทางแล้วทีนี้ครับมาด้านขวานี้ต่อเอามุมด้านขวาสุดนี้นะครับไปจรดกับข้างบนนี้ให้มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ นี่นะครับสุดท้ายครับเอามุมด้านขวานอกสุดเนี่ยไปใส่เข้าไปในกระเป๋าตรงนี้ ยังไหมคือมันจะเป็นรูปแบบอย่างนี้แหละปึ๊บแต่ว่าอันเนี้ยต้องใส่อยู่ในกระเป๋าไม่ใช่อยู่ข้างบน คือมันจะเป็นรูปแบบนี้แหละครับเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามุมเนี่ยมันต้องอยู่ในกระเป๋าตรงนี้นะไม่ใช่อยู่ข้างบนนะครับซึ่งเราก็ต้องแบบอาจจะใช้การประนีประนอมครับคลายนิดนึงไอ้เนี่ยอยู่ในกระเป๋าแต่ว่าต้องทับตัวนี้ด้วยนะเข้าใจไหมให้มันค้ำกันนะให้มันอยู่อย่างนี้แต่ว่าเข้ากระเป๋านี่ต้องฝืนนิดนึงนะครับมันจะหนาๆนิดนึง ปึ๊บ นี่ก็ไว้เห็นไหม ใส่เข้ากระเป๋าปุ๊บนี่ เรียบร้อยเห็นไหมครับก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมที่ผมบอกครับพอได้อย่างนี้เสร็จเรารูดหน่อยครับรูดที่ขอบด้านนอกสุดเลยนี่เอามือรูดเลย รูดเอาหลังเล็บรูดนะครับ ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับบูมเมอแรงสามเหลี่ยมของเราครับว้า ซึ่งผมได้บอกครับว่าอันเนี้ยผมใช้กระดาษขนาด15 คูณ 15นะครับจะได้ประมาณนี้มันจะอยู่ที่ประมาณฝ่ามือ แบบก็เล็กพอสมควรมันประมาณพอดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกระดาษใหญ่หรือเล็กกว่านี้จะเป็นยังไงล่ะครับ ครับอันนี้ขนาด20 คูณ 20 เซนเลยนะครับส่วนอันนี้10 คูณ 10 เซนครับเมื่อพับออกมาจะเป็นดังนี้ครับนี่ครับก็เป็นขนาดประมาณนี้ครับส่วนเมื่อกี้ที่เราพับไซส์กลางนี่เห็นไหม นี่ครับมันจะเป็น3ไซส์อย่างนี้นะครับก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันซึ่งอันเนี้ยผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าแบบไหนมันจะดีที่สุดนะครับผมก็เพิ่งเจอวิดีโอเจอวิธีพับแล้วก็ลองพับมายังไม่ได้ลองใช้จริงดูเลยครับเราต้องออกไปเล่นกันดูว่าแบบไหนจะดีที่สุดหรือไม่ก็อาจจะใช้ได้ทั้งหมดทุกแบบเลยนะครับนี่นะครับถึงตรงนี้เพื่อนๆพับกันทันไหมครับถ้ายังไม่ทันกดหยุดวิดีโอไว้แล้วไปพับก่อนนะเราจะได้ไปเล่นไปพร้อมๆกันนะครับทีนี้ครับวิธีการปล่อยมันนะครับไม่ใช่ว่าแบบเราจะจับโยนแบบนี้ธรรมดาได้เลยนะครับมันมีวิธีการปล่อยอยู่ครับให้เราเอามือหนึ่งจับแบบนี้หนีบอย่างนี้นะครับแล้วอีกมือหนึ่งเนี่ยดีดจะดีดหรือจะปัดจะอะไรก็ได้ให้มันไปแรงๆนะครับมันจะเป็นประมาณนี้ ไป นี่ก่อนไหมเอามาอีกทีเอามาอีกทีจับแบบนี้แล้วก็เอามือนี้ตบไปเลยก็ได้ครับนี่ประมาณนั้นนะครับมันก็จะหมุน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 ไปนะครับซึ่งเราสามารถควบคุมได้ครับถ้าเราจับตรงๆธรรมดาครับมันก็จะร่อนตรงไปธรรมดาไม่มีอะไรครับถ้าเราเฉียงลงแบบนี้ เฉียงลงแล้วตบไปอย่างนี้ครับมันจะร่อนไปกับพื้นแล้วพุ่งไปข้างหน้าได้ไกลขึ้นครับแต่ถ้าเกิดเราเฉียงขึ้นแบบนี้ จับเฉียงขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วตบไปมันจะเป็นบูมเมอแรงครับมันจะกลับมาครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เราทำเป็นบูมเมอแรงสามเหลี่ยมเราต้องเฉียงขึ้นแบบนี้แล้วก็ตบไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ห้องมันแคบคือไปมันก็ไปชนเลยเดี๋ยวเราไปเล่นที่กว้างๆข้างนอกกันดีกว่านะครับไปทดลองเล่นกันมาทดลองเล่นกันดูนะครับ เราลองเริ่มที่ไซส์เล็กเลยเล็กแล้วก็ไซส์มาตรฐานแล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับเริ่มที่ไซส์เล็กก่อนละกันมาดูด้านหลังก่อนก็ได้นะนี่มันจะดีดไปมันต้องวนกลับมานะครับ
ป้าขอเล่นด้วย
ได้เลย
ไหน หายไปไหน
อยู่ตรงนี้
เออ
เหมือนมันเล็กมากอะเล็กมากจนแบบมัน
เอาไหม
อ๋ออันนี้วืดวืด โอ้นี่ไปนู่นเลยมันคงเล็กเกินไป อ่ะลองใหม่อันเป็นไซส์มาตรฐานอันนี้ลองดูนะว่าจะได้หรือเปล่า นิดโอ้ไม่กลับมา
ลงมันคิวอะ
อย่างนี้แล้วไม่กลับมา
จบปิดจ็อบอันนั้น
เอาใหม่มีอีก มาอีกทีนึง เขาบอกว่าเฉียงขึ้นอย่างนี้แล้วก็ปัดไปกลับมา อุ้ยเกือบได้คือไปหมุนแล้วก็กลับมากลับมานั่งมา นี่กลับมาได้จริงครับเพื่อนๆเห็นไหม
ใครเอากลับมาคะ
เดี๋ยว น้องจะกลับมาให้ น้องลองทำดูเลย กลับไหมอีกทีนึงมา
ขี้วัวอีกแล้ว จบ
อ่ะลองดูครับอันใหญ่สุดนี้ ยืดกลับมา กลับมา กำลังจะกลับมาแล้วแต่ว่าไม่มากพอนะคือแบบเนี้ยถือว่ามันกลับมาเพราะถ้าเกิดไม่กลับมาเลยแปลว่ามันพุ่งแล้วก็ต้องแบบไปหน้าอย่างเดียวเลยอันนี้คือมันกลับมาแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงเรานะยังกลับมาไม่มากพอนั่นเองนะอีกทีหนึ่งสุดท้าย1 2 3 ปึ๊บ อ่ะโอเคก็ได้ประมาณนี้นะอ่ะเป็นอย่างที่คิดเลยครับบูมเมอแรงสามเหลี่ยมอย่างนี้ผมก็ว่าแล้วตอนทำมันจะได้ได้อย่างไรครับแต่เอาจริงนะครับคลิปวิดีโอของต่างประเทศที่เขาทำมาเขาทำได้ช่องที่ผมดูมาที่เขาสอนพับนี่แหละครับคือผมก็พับตามเขาแบบเป๊ะๆเลยนะผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ตัวกระดาษหรือเปล่าอาจจะต้องเป็นกระดาษที่หนากว่านี้ไหมหรือว่ายังไงต้องแข็งกว่านี้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่กระดาษที่ผมมีวันนี้ที่ลองทำดูมันไม่ได้ครับไปแล้วมันก็ไม่กลับเลยมันไปแล้วมันก็ไปอย่างเดียวเลยเนี่ยคือมันก็มีความหมุนเนี่ยนะไม่ได้ว่าไปแบบทื่อๆหรือว่าไปแบบมีความหมุนแต่มันไม่หมุนกลับมันหมุนแล้วมันก็ไปกลับกลับนิดเดียวสมมติว่าถ้าเราปาบูมเมอแรงแบบไปแล้ววนกลับเป็น 100% นะอันนี้อยู่ที่ประมาณ 60-70% คือมันอาจเหมือนแบบเหมือนจะวนกลับแล้วแต่ก็ตกตรงนั้นประมาณครึ่งกลางทางเนี่ยมันไม่มาไม่ถึงเนี้ยนะครับประมาณนั้นซึ่งถ้าถามว่าเป็นบูมเมอแรงได้ไหมก็เป็นบูมเมอแรงจริงแค่ผมทำให้มันมาไม่ถึงตัวได้แค่นั้นเองนะครับโอเคเรื่องการพับกระดาษวันนี้มีเท่านี้แหละครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปลองทำกันดูนะครับกับบูมเมอแรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับไม่แน่เพื่อนๆอาจจะทำได้ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับทำได้ไม่ได้ยังไงมาคอมเมนต์บอกคอมเมนต์คุยกันใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับโอเคครับเจอกันวิดีโอหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ